ปฏิบัติ ฝึกหัดจิตภาวนา ที่เราได้ปฏิบัติมาเป็นประจำ จิตจะต้องปฏิบัติ ตลอดต่อเนื่องกัน ถ้าหากว่าเราเผลอ ไม่ปฏิบัติแล้ว สิ่งที่เป็นอกุศล ก็ย่อมได้ช่องได้โอกาส เข้ามาแทนที่ ที่มีช่องว่าง นำจิตไปสู่ ความมัวหมอง เนื่องด้วยเหตุนี้ท่านจึงสอนให้มีสติ ระลึกสำรวมระวังรักษาจิตอยู่เสมอ เพื่อจะได้ ให้จิตนั้น ได้กระทำกรรมที่ประกอบไปด้วยประโยชน์ ให้ตั้งอยู่ในบุญในกุศล ไม่อย่างใดอย่างหนึ่งในกุศลกิริยาวัตถุ ในทานการบริจาค ทานการบริจาคนั้น ไม่ได้หมายถึงแต่วัตถุอย่างเดียว การเสียสละ ทางจิตใจ เสียสละ ให้อภัย แก่ผู้อื่นหรือแก่สัตว์อื่น ก็ชื่อว่า ทานเหมือนกัน แม้แต่เสียสละ ความสุขเล็กน้อยเพื่อให้คนอื่นเขามีความสุขบ้าง นี่ก็เป็นทาน เช่นเขาโกรธเราเราให้อภัยทานเขาไม่โกรธตอบ เขาพยาบาทเรา เราไม่พยาบาทตอบ เขาแสดงกิริยาไม่ดีกับเรา เราไม่แสดงตอบ นี่เป็นอภัยทาน เป็นทานอย่างสูงเราเสียสละ เพราะฉะนั้นถ้าจิตของเราเป็นกุศลแล้วเราทำได้ ถ้าเรามีสติค่อยกำกับรักษาอยู่เสมอ แต่ถ้าไม่มีสติแล้ว ให้ไม่ได้ เกิดความหงุดหงิดฉุนเฉียวขึ้นมา เกิดความไม่พอใจตอบโต้กัน แทนที่จะ ใครจะฉลาดกว่ากันก็เลยได้รับทุกข์ได้รับฟุ้งซ่าน ทั้งสองฝ่าย เลยไม่มีใครดีกว่ากัน เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้แต่ พระองค์ทรงพระมหากรุณา เที่ยวโปรดสัตว์ด้วยจิตปรารถนาดีตลอดเวลา พระองค์ไม่เคยมีจิตคิด พยาบาทอาฆาต หรือเบียดเบียนใครอย่างใดอย่างหนึ่งให้ได้ความลำบากและเดือดร้อนแม้แต่น้อย มีแต่จิตเมตตาอย่างเดียว ถึงอย่างนั้นยังมีคนบางคนบางจำพวก ไม่พอใจ เที่ยวด่าพระองค์ด้วยประการต่างๆยกโทษพระองค์ด้วยประการต่างๆถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ชนะตลอดเวลา ไม่เคยโกรธตอบไม่เคยตอบโต้ ตัวอย่างเช่น เมื่อในสมัยนาง กินจมานวิกาหาเรื่อง ทำตัวเป็นคนมีท้อง เย็นค่ำมาก็ออก ทำเหมือนก็ออกไปหาพระพุทธเจ้า ให้ชาวบ้านเขาเห็น พอตื่นเช้าก็กลับออกทำเหมือนก็ออกจาก สำนักพระพุทธเจ้าแต่เช้ามืด เพื่อคนเห็นว่าตัวเองนี่ไปนอนอยู่กับพระพุทธเจ้า ครั้นต่อมาก็เอาทำเป็นเหมือนมีท้อง หาเรื่องใส่พระพุทธเจ้าว่าพระองค์ต่างๆ พระองค์แทนที่จะ โกรธตอบหรือแทนที่จะตอบโต้ พระองค์เพียงแต่ว่า ไม่มีใครรู้ดอก ความจริงเนี่ยรู้แต่เราสองคนเท่านั้น พระองค์พูดเท่านั้น ด้วยอานุภาพ ความบริสุทธิ์ ที่พระองค์ไม่มีในจิตใจแม้แต่น้อย ในทันใดนั้น เขารู้ความจริงว่านางมาแกล้ง เอาไม้มามัดท้อง เอาไม้นั่นหลุดตกลงมา ให้คนเห็น แผ่นดินหนาแสนหนาพอเดิน พ้นจากพระวิหารไปแล้วถูกแผ่นดินสูบ พ่ายแพ้ไปเอง นั่นหาเรื่อง หาเรื่องใส่พระพุทธเจ้าผู้เป็นอริยะไม่เคยเบียดเบียนใครพระองค์ไม่เคยตอบโต้ เพราะความจริงเนี่ยก็รู้ได้เฉพาะสองคนพูดได้ก็ไม่มีใครรู้แต่เทวดา เขารู้กัน เพราะเหตุนั้น การให้อภัยทาน คือเราไม่เบียดเบียนตอบไม่โกรธตอบ ไม่อาฆาตพยาบาทตอบชื่อว่าเป็นทานอย่างสูงแบบพระพุทธเจ้า เรามีสติรักษาได้เช่นนี้ดีมากชื่อว่าเราได้ชัยชนะ ในอิริยาบถทั้งหลายทั้งปวง เพราะว่าความสงบนั่นมีหลายระดับ เราต้อง ความสุขก็มีหลายระดับไม่ใช่ว่านั่งท่องบริกรรมพุทโธพุทโธเอาแต่เฉพาะในที่เงียบ อย่างเดียวเท่านั้นอันนี้เป็นที่เรียนเป็นที่ศึกษาเป็นที่ทดสอบตรวจตรองจิตใจของเรา ถึงภาคปฏิบัติแล้วไม่เฉพาะภัยที่เกิดขึ้นให้เราทุกข์ไม่ใช่เกิดขึ้นในห้อง ไม่เกิดขึ้นที่วัดที่เรานั่งอย่างเดียวเกิดขึ้นได้ทุกแห่งทุกหน ถ้าเรามีกำลังใจดีมีสติดีแล้วเกิดขึ้นที่ไหนเราก็ชนะได้เราก็ไม่หวั่นไหว เราทำความสงบทำความมั่นใจ ไม่ให้เกิดทะเลาะวิวาทกันกำเริบขึ้นไม่เกิดพยาบาทกันขึ้น เช่นว่าเขาด่าเราเราพิจารณาดูความจริงแล้ว เราไม่โกรธตอบหรือเราโกรธแล้วว่าพูดแล้วไม่มีประโยชน์เป็นเหตุให้ยืดยาวเราไม่พูดเสีย มันก็ด่าแต่ฝ่ายเดียวไม่นานมันก็ เหนื่อยมันก็หยุดเอง ถ้าเรามีสติดี ถ้าเรามีปัญญาดีพิจารณาแล้วเราไม่เป็นความจริง ไม่เป็นโอกาสที่จะพูด เมื่อมีโอกาสเขาไปพูดทำความเข้าใจด้วยจิตเมตตาเพื่อให้เขากลับรู้ตัวว่าเขาผิด เราจึงค่อยหาช่องหาโอกาสพูดในเวลาอื่น เวลาที่ มันพุ่งแรงกำลังมันเร็วแรงเราขัดขวางไม่ค่อยจะได้ นี่ส่วนหนึ่งที่เราให้อภัยทาน เรียกว่าถึงเรามาปฏิบัติ เราก็สามารถที่จะให้ทานในอิริยาบถต่างๆให้มีสติเพื่อจิตของเราได้รับการอบรม ได้รับการเรียนรู้จากสิ่งต่างๆเหล่านั้น การรักษา สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมจิตใจ ก่อนนี้ก็เพื่อให้เกิดความสงบเช่นเดียวกัน ถ้าจิตถ้าเราไม่สำรวมกายแล้วอยากทำอะไรก็ทำถ้าไม่สำรวมวาจาอยากพูดก็พูดมันก็จะมีเรื่อง อันทุกข์หยาบหยาบเวรภัยก็เกิดขึ้น ถ้าเราสำรวมดีแล้วทุกข์บางอย่างไม่จำเป็นที่ไม่ควรจะเกิดมันก็ไม่เกิด ขึ้นในตัวของเรา นี่ นี่ก็มีความสงบส่วนหนึ่ง ถึงแม้คนอื่นเขาแสดงมาโดยในทางที่นี่ แต่เราก็สำรวมกายสำรวมวาจาของเรา โดยจะลึกได้หลายอย่างหนึ่งเราชาวพุทธ หนึ่งเราเป็นผู้ได้ฝึกอบรมทำคำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงสอนให้มีขันติคือความอด กลั้นทนทานความอดใจ ไม่ คบสิ่งที่ไม่ดี ไม่แตะต้องสิ่งที่ไม่ดีสกปรก เราหลีกเสียเมินเฉยเสีย เรื่องเหล่านั้นก็สงบได้ง่าย เราก็ไม่มีอะไร เราพิจารณาด้วยปัญญาสอดส่อง สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ใครทำใครพูดก็กรรมนั่นเป็นของคนนั้น เราไม่ได้ทำเราไม่ได้พูด เราก็ไม่มีกรรม ในทางที่ไม่ดีเช่นนั้น เราก็ไม่ควรเดือดร้อน เราทำใจของเราให้สงบให้เบิกบาน ด้วยความดีของเรา ที่เราละเราไม่ตอบโต้เราไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ดี เรามีสติมีปัญญาขึ้นมารักษาตน ให้พ้นจาก ความไม่สงบ ในส่วนหยาบหยาบ ยิ่งเรามาสำรวมจิตใจแล้วยิ่งจะเป็นผลดีเป็นภาวนามัยกุศล มีสติสำรวมอยู่เสมอจะคิดจะนึกจะพูดทำอะไร เรา ระลึกรู้ เราเห็นทุกข์ชัดทีเดียวถ้าหากว่าจิตของเราไม่ดี ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ดี ความเคลื่อนของจิตเคลื่อนเข้าไปหาทุกข์เข้าไปหาเวรเข้าไปหาภัย ไม่ผ่องใสสะอาดทำให้จิตใจมัวหมอง เราเคยเสียเปรียบเราเคยได้รับความมัวหมองเคยได้รับทุกข์ประเภทนี้มามากต่อมากแล้ว ตั้งแต่อดีตยาวนานผ่านมาเพราะเราเสียเปรียบในเรื่องนี้ เพราะเราไม่ได้ ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและไม่ได้จดจำไม่ได้ตรวจตรองและไม่ได้ปฏิบัติ ตามธรรมให้ถูกต้อง เมื่อเราได้ปฏิบัติได้ยินได้ฟังแล้วเรามาทำให้ถูกต้องแล้ว เราสามารถ ที่จะเข้าใจความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากเราและบุคคลผู้อื่นได้ตามความเป็นจริง เรียกว่าผู้รู้ทุกข์ผู้เห็นทุกข์ แม้แต่การจะพูดตอบโต้สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ก็เห็นแล้วทุกข์ แม้แต่แสดงอาการที่ไม่เป็นประโยชน์เราก็เห็นทุกข์ เรียกว่าเป็นผู้มีสติประกอบรักษาตนอยู่ตลอดเวลา นี่การปฏิบัติไม่ใช่แต่เฉพาะมานั่งอยู่ในที่สงบเพียงเดียวไม่มีคู่ ไม่มีอะไร ใคร อันนี้เพื่ออบรมฝึกฝน ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ เหมือนกับทหารฝึกรบเหมือนกับนักมวยฝึกมวย เขาก็ฝึก ซ้อมไป ถึงคราวจะเขาจะมีชื่อเสียงชัยชนะ เขาก็สามารถ เอา กับคู่ต่อสู้ให้ได้ชัยชนะ ไม่ใช่เพียงแต่ฝึกอยู่ในที่ ในเวทีของเราเองอย่างเดียว ยังไม่ได้รางวัล เพียงแต่เรามานั่งอยู่อบรมด้วยสบายสบายอย่างนี้ จิตก็ยังไม่สบายแล้วเมื่อยิ่งกระทบกระเทือนอย่างนั้นมันสบายได้อย่างไรจะชนะได้อย่างไร นี่เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกจิตของเราให้กล้า เพื่อให้เอาชนะในสิ่งที่ อารมณ์ที่เราไม่ชอบเรียกอนิจฐารมณ์ เหมือนกับเรานั่งนานๆทุกข์มันบีบบังคับนี่เป็นอารมณ์ที่ไม่ดีที่ทำให้จิตใจหงุดหงิด ที่ทำให้จิตใจฟุ้งซ่านใจรำคาญ ถ้าหากเราทั้งหลายสามารถมีสติ มีสมาธิมีปัญญามีศรัทธามีความเพียรพยายาม ในจิตนั้น รักษาจิต ไม่ให้เกี่ยวข้อง ทำการ ภาวนา รักษาความ เอกคตาคืออารมณ์เป็นหนึ่งของตัวเองให้
และความสุข ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยศรัทธาด้วยความเพียรอันนั้น เมื่อเราประสบ ความสงบความสุขบ่อยๆจิตก็ย่อมน้อมไปเพื่อความวิเวกน้อมไปเพื่อความสงบนั้น จิตก็เบื่อหน่าย ต่อสิ่งที่ไม่สงบ ที่ก่อกวน ให้จิตใจมัวหมอง มันจะเห็นทุกข์เห็นโทษว่าเป็นโทษตามความเป็นจริง ในส่วนทุกข์ทั้งหลายที่มีอยู่ ที่ทำให้กระทบกระเทือนจิตใจทำให้เศร้าหมองจิตใจเอง เมื่อจิตใจมารู้ตัวทีนี้แล้วมันก็ย่อมเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดคลายความยินดีคลายความหลงที่เคยหลงเข้าใจผิดมาแต่ก่อน ถูกเพิกถูกเพิกถอน อุปทานยึดมั่นถือมั่น สำคัญผิดเหล่านั้นให้หมดสิ้นไป จากจิตใจเหลือแต่ธรรมชาติที่สงบธรรมชาติที่ผ่องใสสะอาดละเอียด เพราะจิตมันมีปัญญาเลือกได้แล้วเห็นหนทางแล้วรู้จักความจริงแล้ว แต่ก่อนเมื่อยังไม่รู้จักความจริง ก็ไม่รู้จักหนทางแห่งความจริง ไม่รู้จักข้อปฏิบัติ ตามทางแห่งความจริงเราจึงหลงอยู่ เมื่อเรารู้ความจริงเป็นแล้ว จิตก็ย่อม ถอดถอนจากสิ่งเหล่านั้น มาดำเนินตามหลักอันถูกต้อง เมื่อเราดำเนินไปด้วยความเพียรพยายามไม่หยุดยั้ง มันย่อมจะถึงจุดหมายปลายทาง ที่พระพุทธเจ้าดำเนินแล้วและพระอริยเจ้าดำเนินแล้ว ขอให้เราทั้งหลายเพียรพยายามเป็นผู้นักสังเกต พินิจพิจารณา ในส่วนดีและส่วนไม่ดีส่วนผิดและส่วนถูกที่ปรากฏขึ้นในจิตใจของเรา จะได้ ความฉลาดจากสิ่งที่ ดีและไม่ดีนั้น จะได้กำลังอันเข้มแข็งเอาชนะสิ่งที่ไม่ดี เอาผนึกกำลังความดี มารวมความดีให้มากเพื่อเอาชนะสิ่งที่ไม่ดีขึ้น เมื่อความดีมีกำลังมากเท่าไหร่ยิ่งจะผลดี ให้เราได้ชัยชนะ สิ่งที่ไม่ดีคอยลดน้อยถอยลงไม่มี อำนาจวาสนาที่จะอยู่ได้เหมือนแต่ก่อนและถูกขับไล่ไสส่งชำระออก ให้หมดสิ้นไปนี่ การปฏิบัติ อบรมจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องทำอยู่สม่ำเสมอเมื่อตราบใดเรายังไม่ถึงที่สุดเหมือนกับเราทำการงานเมื่อยังไม่สำเร็จแล้วเราก็จะต้องทำทุกวันทุกวัน ถ้าไม่ทำมันก็ไม่ก้าวหน้า ไม่คืบคลานไปอีก ยิ่งทิ้งนานๆยิ่งรกขึ้นมาอีก ยิ่งทำลำบากมาอีก เพราะฉะนั้นเราจะต้องปฏิบัติเราจะต้อง ภาวนามีสติระลึกรักษาตัวของเรา ยิ่งเราเห็นความสงบความดีจากการเราสำรวมระวังรักษาดีแล้ว ยิ่งจิตใจยิ่งชอบ ไม่ชอบคลุกคลีไม่ชอบวุ่นวายไม่ชอบ ทางที่เป็นทางอันเศร้าหมองนี่กลายเป็นนิสัยอุปนิสัยเป็นปัจจัยในทางดี ให้เราทั้งหลายมีอินทรีย์อันสำรวมสงบระงับ ยินดีในความสงบประรบความเพียร ในทางจิตใจโดยเฉพาะ รักษาจิตใจของตน เพื่อไม่ให้ไปเกี่ยวข้อง ในสิ่งที่ เราไม่ต้องการ ให้ตั้งอยู่ใน สิ่งที่เราต้องการเป็นไปในทางที่ประกอบไปด้วยประโยชน์ มีสติรักษาตนอยู่เสมอ ทำได้เช่นนี้ เราก็จะได้ประสบความผ่องใสในจิตใจแจ่มชัดในตัวของเราเอง
เพราะโดยธรรมชาติจิตใจมันรู้อยู่แล้ว แต่ขาดความรู้ตัว เราไปฝึก รู้แต่สิ่งภายนอก ฝึกแต่อาศัยตารู้ทางตารู้ทางหูรู้ทางจมูกรู้ทางลิ้น รู้ทางกาย ส่วนทางจิตใจนั่น เราไม่ค่อยมีโอกาสได้มาสอดส่องดู แท้ที่จริงนั่น จิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าไม่มี ใจครองแล้วตาหูจมูกก็อยู่ไม่ได้ เหมือนคนตายถึงตาดีๆเมื่อใจ มันละไปแล้ว ตาก็ดีๆก็ไม่เห็น หูดีๆพูดอะไรก็ไม่ได้ยิน จมูกดีๆก็ไม่ได้กลิ่น ลิ้นดีๆก็ไม่ได้รส เพราะจิตใจ ปราศจากไปแล้วกายอยู่ดีๆก็แตกพังทลายไปหมด เพราะ ไม่มีจิตใจ เพราะฉะนั้นใจ พระพุทธเจ้าว่าธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธานสำเร็จมาจากใจ ถ้าใจดีแล้วท่านว่าพูดทำอยู่ก็ต้องดี ถ้าใจไม่ดีแล้วพูดก็ไม่ดีทำก็ไม่ดี ยืนเดินนั่งนอนก็ไม่ดี ถ้าใจไม่ดีแล้ว เมื่อเราเห็นแจ้งชัด ส่วนดีและส่วนไม่ดีแล้ว เราก็จะต้องเบื่อหน่ายในสิ่งที่ไม่ดีทีเดียว ชื่อว่าปัญ เรา สร้างปัญญาเกิดขึ้น ปัญญาญาณเกิดขึ้น ปัญญาเห็นสิ่งที่ไม่ดีว่าเป็นไม่ดีเกิดความเบื่อหน่ายนี่เป็นทางสะอาดเป็นทางหมดจด ขอให้เราทั้งหลายพยายาม สำนึกศึกษาตรวจตราปฏิบัติตาม ทั้งที่อยู่ในที่นี้ตลอดถึงอยู่ที่อื่น ก็พยายามสำรวมอยู่เสมอ ดังบรรยายมาสมควรแก่เวลา ต่อไปนี้ภาวนาต่อ